สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้วันเสาร์เนาะวันหยุดสุดสัปดาห์ เป็นวันดีนะคะ แล้วก็จะได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้มีความสุขอยู่กับครอบครัวนะคะ มีสิ่งใดดีๆก็แบ่งปันกันนะคะ วันนี้ก็เอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันพี่น้องเนาะวันนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะจะได้หากันเจอนะคะพี่น้อง แคปเอาไว้ได้เลยนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เลขพวกนี้ <coughs> เบอร์โทรเนาะ มีบุญต่อกันก็จะได้คุยกันไม่ใช่ว่าจะหาเจอกันง่ายๆเนาะไม่ว่าอะไรก็ทั้งสิ้นนะคะ ท่านใดอยากได้สูตรโต๊ะที่โทรถามมาตลอดแล้วก็อาจารย์ก็มา อธิบายตรงนี้สูตรโต๊ะเนี่ย <coughs> เล่นได้นานแค่ไหนเล่นได้ตลอดชีพค่ะจนกว่ารัฐบาลจะเลิกเนาะเล่นได้ตลอดชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรโต๊ดสูตร กำลังวันหรือว่าจะเป็น เลขดับนะคะเล่นได้ตลอดชีพเลยค่ะมันข้ามมาหลายปีแล้วปีนี้เป็นปีที่12พี่น้องก็น่าจะเห็นนะสูตรอาจารย์เนี่ยยังเล่นได้ตลอดมาอย่างเงี้ยทุกอย่างเล่นได้ตลอดค่ะเนาะ <coughs> อาจารย์เดินไปหยิบของแป๊บนึง เพราะว่าอะไรพี่น้องอาจารย์ทำครอบคลุมเนาะสำหรับสูตรโต๊ดนะพี่น้องถามมาตอบกันหน่อยนะคะ สูตรโต๊ดนี่ครอบคลุมเลยเลข10ตัวเนี่ยครอบคลุมหมดเลยจะไปชนกันหมด ชนกันทุกตัวไม่ต้องกลัวผิดหวังเลยว่าจะเคลื่อนไปนิดนึงจะเลขมันจะ ออกเลื่อนไปหน่อยหรือว่าอะไรอย่างนี้3ตัวอาจจะเป็น ขาดไปแต้มเกินไปแต้มไม่มีตรงเป๊ะขอให้รู้ว่ารางวัลที่1คือเลขอะไร <coughs> เหมือนอย่างที่อาจารย์ให้เลขอะให้เลขวิ่งอะมันเข้าตลอดมาก็คือโต๊ะก็ต้องเข้าตลอดมาอยู่แล้ว ให้ตรงยังไงก็ต้องเข้าเนาะ อย่างงวดที่แล้วเนาะอธิบายให้หน่อย อย่างงวดที่แล้วเนาะ ให้วิ่ง0ถูกไหมวิ่ง0วิ่ง7เล่นล็อกไหนก็ได้เงิน เล่นล็อก0ก็ได้เงินล็อก7ก็ได้เงินล็อก6ก็ได้เงินมันเข้า3สูตรนะ3สูตรถ้าไม่เบิ้ลหามตองนะถ้าตองเนี่ยออกเลขเดียวถ้าตอง7มันก็จะออกเลข7ล็อก7เท่านั้นนะคะแล้วก็ หามก็เท่ากับ2ตัวเข้า2สูตรตามนั้นนะมีเบิ้ลมีสูตรโต๊ดมีสูตรเบิ้ลหามตองเนาะมีสูตรดับมีกำลังวันกำลังวันก็เหมือนกัน มี7วัน ถ้าหากว่าเลขไหนไปตรงหวยออกไปตรงกับวันอะไรเช่นวันนี้งวดนี้ออกวันเสาร์ก็เล่นล็อกวันเสาร์เนาะวันเสาร์เด่นอะไรพี่น้องก็ดูเอามันเด่นอะไรก็เล่นอันนั้นตามนั้นค่ะง่ายๆสูตรคนไทยเนาะไม่ยากไม่เย็น งวดนี้ อาจารย์ให้วิ่ง8กับ7อาจจะออก8 7 7 8ก็ได้หรือว่าจะออก7หรือออก8ก็ได้ถ้าพี่น้องเล่นเลือกถูกได้เงินแน่ๆนะนี่คือวิ่งเนาะ ตามนี้ก็อธิบายตามนี้นะคะ ชอบอยากได้เอาไปเล่นได้ตลอดชีพ อาจารย์จะส่งให้เป็นแผ่นเลยนะเป็นแผ่น10จาก0ถึง9เนาะ0ถึง9เลยนะเพราะว่า1ถึง0ว่างั้นเถอะนั่นแหละอันนั้นเนี่ยพี่น้องก็จะได้ไปนะคะ แต่ถ้าหากมาเล่นอันนี้ก็คือให้เล่น2ตัวเนาะ อันนี้คือ2ตัว2ตัวอาจารย์ก็จะเลือกเป็นอย่างนี้เลือกแค่2ล็อก คือวิ่งอันไหนอาจารย์ก็จะให้ในพี่น้องอันเนี้ยมัน ถึงพี่น้องไม่ได้ตามพี่น้องก็จะรู้ว่าอาจารย์จะให้ล็อกนี้กับล็อกนี้ เพราะว่าอาจารย์ให้วิ่ง8ให้วิ่ง0กับ7อาจารย์ก็จะให้2ล็อกมันเข้าล็อก0เห็นไหม ชอบล็อก0มาก ก็ได้0อันนี้ก็งวดนี้ก็ให้ล็อก8กับล็อก7จะเข้าล็อกไหนไม่รู้แต่ถ้าแน่ๆ ไม่ต้องมานั่งคิดไม่ต้องมานั่งทำอะไรทั้งสิ้นเข้า VIP นะคะอาจารย์ส่งให้วันนี้ก็ต้องส่งหวยกันละ วันนี้เท่ากับวันนี้วันที่10หวยอีก7วันหวยออกอาจารย์ส่งหวยแล้วนะสำหรับ VIP เอาไปลุ้นกันนะคะ แล้วก็ VIP อยู่เฉยๆนะคะไม่ต้องทวงไม่ต้องถามไม่มีตกหล่นแล้วค่ะถ้าหากว่า เหลืออีก3วันท่านยังไม่ได้เนี่ยนี่คือถือว่าตกหล่นถ้าอยู่ในภาย 6-7 วันเนี่ยพี่น้องได้แน่ VIP ไม่ต้องกลัวเลข VIP ของอาจารย์ก็คือ ดอกจันอย่างเงี้ย ดอกจันสีแดงจัดหนักจัดเต็มดอกจันสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์เลข5หาง6หางให้น้อยกว่านั้นไม่ได้อาจารย์ไม่ได้ผู้วิเศษอะไรบอกตรงเนี้ยบอกทุกครั้งที่เข้ามาในเนี้ย บางคนบอกจัดเน้นๆสักตัวที่เอาขอรวยเลยประมาณนั้น ไม่ได้อ่ะ อาจารย์ทำไม่ได้ เราไม่ได้ล็อกขนาดล็อกเขายังให้คนขึ้นไปกี่คนกันล่ะไปจับอ่ะ ต้องล็อกเลขกันขนาดไหนกว่าจะได้เลขล็อกอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์คำนวณหวยคำนวณตามคำนวณพี่น้องไม่ได้เป็นสายมูสายล็อกสายอะไรทำไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจนะคะต้องเข้าใจเนาะว่าล็อกไม่ได้5-6หางถ้าคิดว่าเยอะไม่ต้องเข้ามาเนาะก็ดูเอาเลือกเอาในนี้อาจารย์ให้ฟรี แล้วก็อย่าว่ากันนักเลยเนาะ ให้ฟรีอ่ะมันต้องให้ทุกอย่าง อาจารย์ไม่ใช่นักบุญที่จะแบบมานั่งทำอะไรไม่ต้องกินข้าวนะ อันนี้คนอื่นเขาก็กินข้าวเขาก็อยากช่วยบางคนก็ยังต้องกินข้าวกินยาต้องใช้เงินตรงเนี้ยมาค้ามาขายมาซื้อยาพี่น้อง อาจารย์ใช้หัวสมองอันเนี้ยมาแลกเพื่อคนป่วยนะต้องเห็นใจกันนะเอานั่งทำเนี่ยเพื่อ เข้ามาใน YouTube เนี่ยไม่ได้เงินไม่ได้เลยสักบาทนึงก็ไม่ได้ อาจารย์ไม่ได้มีค่าจ้างอะไรใน YouTube เลยเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้รับใช้เขาทุกวันทุกวันทุกวัน ทำใน YouTube เนี่ยเราต้องเข้าทุกวันแล้วคนติดตามเยอะๆแล้วเราก็จะได้เงินจาก YouTube เพื่อโฆษณาเขาเข้า เขานั่งกินข้าวกันจนพุงกลางอ่ะนะที่นั่นน่ะเขาได้เงินเขาคุ้มกับชีวิตหรือเขาทำอะไรตลกสูตรเฮฮาหรือจะทำอะไร แค่เขาไปนั่งบีบสิวพี่น้องเขาบีบกันทั้งวันทั้งคืนเอาออกทุกวันทุกคืนก็นั่นน่ะเขาได้เงินเพราะคนติดตามเยอะอันไหนที่น่าสนใจของอาจารย์เนี่ยสนใจแต่สนใจแค่สูตรของอาจารย์หมดแล้วก็หมดเลยอาจารย์ไม่ได้มานั่งขายอะไรเนาะ แต่ว่าอาจารย์ก็จะมีหลายๆอย่างเนาะที่สิ่งดีๆก็มานำเสนอเช่นกาแฟ อาจารย์รดาบางคนก็สวแล้วก็บางคนก็ไม่ค่อยทานกาแฟเนาะเขากลัว แล้วก็ ส่วนมากวัยรุ่นก็ไม่ค่อยจะเข้ามาดูกันวัยรุ่นนี่ทานกาแฟกันอยู่แล้วแต่เขาก็ไม่ค่อยจะมาเจอเพราะว่าอันนี้ก็มันสำหรับคอหวยทั้งหลายเนาะวัยรุ่นเขาคงไม่เข้ามาดูหรอกอุ้ยเป็นหวยเขาไม่รู้หรอกว่าขายของนอกจากว่าผู้ปกครองเห็นลูกอ้วนหลานอ้วนที่มันเป็นอันตรายต่อร่างกายเราซื้อไปฝากอันเนี้ยได้ผลแน่ๆแล้วก็อย่างวิตามินซีเนี่ย ซื้อทานเองเพราะว่าสำหรับสวโดยเฉพาะเลยเพราะว่ามันแก้อนุมูลอิสระ มันเป็นสำหรับ ด่างความเปรี้ยว ทำให้สร้างคอลลาเจนแล้วก็ ช่วยชะลอวัยชราเนาะ พี่น้องคงจะทราบเวลาไปหาหมอหมอเขาก็จะให้ วิตามินซีมากินสำหรับคนขาดวิตามินซีขาดวิตามินดีขาดวิตามินบีประมาณนั้นน่ะบีรวมเงี้ย เขาก็จะให้มา แต่ว่ามันจะไม่เพียว บริษัทบางบริษัทเขาทำมาให้สำหรับฟรีเนี่ยเขาก็จะผสมแป้ง ครึ่งหนึ่งวิตามินซีครึ่งหนึ่งแต่ของเราเพียวๆเต็มเม็ด 100% อย่างวิตามินดีนี่เหมือนกัน สร้างโครงกระดูกป้องกันกระดูกพรุนกระดูกห่าง อันนี้ดีมากก็ได้วิตามินดีบำรุงร่างกายเสริมสร้างพวกฟันพวกอะไรของแข็งในร่างกายนี่คือกระดูกนะฟันก็คือกระดูก ทุกอย่างเนาะกระโหลกยุบฟันโยกกระดูกสันหลังมันผุมันก่อนมันล่นลงมากลายเป็นกระดูกทับเส้นอะไรต่ออะไรประมาณนั้นเพราะว่ากระดูกเรามันหมดสภาพ ต้องทานวิตามินดีนะใครอยากได้ วิตามินดีซึ่งเป็นแคลเซียมก็โทรมาหาอาจารย์ได้นะแล้วก็อาจารย์เสนอสิ่งดีๆรอบนี้ก็มีสำหรับผู้หญิงนะผู้หญิงวัยสวที่ตกกะเป็นฝ้า มันเพราะว่าเราได้วัยของเราจะตกกะแล้วไปเจอแสงแดดมันยิ่งขึ้นเพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันสร้าง ภูมิต้านทานต่อผิวเพราะเราผิวบางมันจะขึ้นมาทันทีกะไม่ว่าตามแขนตามอะไรหน้าเนี่ยมันจะสำคัญมันมาเยอะเพราะฉะนั้นอาจารย์ขายครีมที่สำหรับวัยสวหน้าขาวหน้าเนียนวัยรุ่นยิ่งใช้ดีนะ ลองดูเนาะเราก็ไม่แพงไม่ต้องไปซื้อกระปุกเป็นพันนะคะอาจารย์ขายไม่แพงเพราะว่าเอามาแบ่งปันเนาะเป็นครีมสำหรับหน้าขาวหน้าเนียน แล้วก็มีลิปสติก ไม่ต้องไปสักปากให้เป็นสีชมพูอันนี้ทารองพื้นให้กลายเป็นสีชมพู แทนเลยแล้วก็ติดนานติด24 ชั่วโมงอ่ะต้องไปล้างต้องไปไอ้นี่ถึงจะออกนะถ้าทาแล้วไม่ล้างไม่ไปล้าง ครีมล้างล้างหน้าอะไรต่ออะไรมันจะไม่ออกมันจะติดทนไปทานชาบูหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังติดมีสีชมพูสีส้มและก็ สีแดง ก็ตามนั้นเนาะ แล้วก็อาจารย์ก็เอาสูตร4ชุดมาให้ แคปเลยค่ะ ที่แล้วออก06เนาะ ข้างล่างออก616อ่ะ ออก16แคปได้เลยค่ะอันนี้สำหรับพี่น้องที่ชอบตาม4ชุดคือพี่น้องจะตามกันทุกอันนะอาจารย์ไม่รู้ว่าใครชอบอันไหนบ้างนะก็ให้ทำให้จนครบอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ชอบอันไหนก็จัดไปเนาะเลขมันก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ เกี่ยวกับวิ่งก็เดี๋ยวให้แคปอีกรอบหนึ่งเผื่อใครเพิ่งเข้ามา เลขของอาจารย์เข้าตลอดชีพเข้าตลอดกาลนะคะ อยากรวยก็ไม่ต้องมองเขานะ เรามีสิทธินะ โชคของเราอ่ะลองดูเข้ามาเห็นอาจารย์แล้วเนี่ยถือว่าเป็นบุญต่อกันแล้วก็โทรมานะโทรมา อยากเข้า VIP ก็โทรมาถาม มันได้อยู่แล้วมันไม่ได้ยากเย็นมันไม่ได้เยอะแยะถึงขั้นเข้ามาไม่ได้เนาะ แคปค่ะ1 2 3 4 5 7 8 9 0อาจารย์ก็พยายามให้พี่น้องทุกอย่างนะ แล้วก็อันนี้พี่น้องเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 0กลับด้วยนะอ่ะเอาตรงนี้ดีกว่า1 2 3 4 5 7 8 9 0อันนี้ก็คือแบบนี้ ที่แล้วเข้า16เข้า06ชอบอันไหนจัดเป็นชุดๆจัดเป็นตัวตัวเดียวนะ ไม่ต้องเลือกหมด เลือกหมดเดี๋ยวจะว่าอุ้ยเยคนนี้นี่ให้หวยอะไรเนี่ยให้ขนาดนี้หลับหูหลับตายังไงก็ถูกบางทีก็ไม่ถูกเลยไม่เข้าเลยก็มีเลือกไม่ถูกเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ที่แล้วเข้าหลักสิบนะพี่น้องถึงบอกพี่น้องว่ามันไม่ได้เข้าหลักร้อยเป๊ะๆนะ 8เข้าหลักร้อย อันนี้เข้าหลักสิบ ก่อนหน้าก็จะเข้าเยอะ เข้าทั้งหน่วยทั้งสิบก็ได้เยอะแยะหลักร้อยหลักสิบ รอบนี้ เล่นลอตเตอรี่ก็อย่าลืม3ตัวหน้า3ตัวท้ายพวกนี้ให้เป็นหลักร้อยกับหลักแสนเอาไว้นะจะได้เงินเนาะแคปนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สำหรับสูตร เข้าตลอดกาล <coughs> เข้าตลอดกาลนะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยทำหวยคำนวณไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมเข้าทุกตัว06เข้า2ตัวเลยอันนี้เข้า0กับ7 6 0 706พี่น้องเข้ายาวเห็นไหมคะ เนี่ย อันไหนสวยอาจารย์ก็จะชอบอันไหนก็จะมาไว้ข้างหน้าพี่น้องก็ดูเอานะ ไม่เปิดให้หมดหรอกมันหมดเวลา อาจารย์วันนี้ก็ยังไป เฝ้าผู้ป่วยอยู่นะ ไม่มีเวลา พยายามทำให้มันจบให้พี่น้องได้ไม่ต้องคาใจพี่น้องจะได้ ได้เลขจนหมด แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบเผื่อว่าพี่น้องเป็นคนที่ชอบทำสูตรสมองจะได้ไม่ต้องพักเนาะบางคนสมองพักก็ดับไปเลย <coughs> ล่างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งวดนี้อาจารย์มั่นใจมากนะบอกก่อน มั่นใจจริงๆว่าพี่น้อง VIP ต้องได้3ตัว แล้วก็2ตัวบนล่าง วิ่งไม่ต้องพูดถึง สำหรับพี่น้องที่ตามโต๊ดไม่ได้เข้าข้างในนี่ก็ อยากได้ก็ทักเข้ามาเนาะเบอร์โทรตามนี้ <coughs> โทรเข้ามาเผื่อโชคดีก็ได้คุยกับอาจารย์ได้เข้า VIP ได้ใช้เงินเองไม่ต้องไปพึ่งใครเนาะบางคนส่วนมากผู้หญิงเราก็จะมีที่พึ่งพึ่งลูก พึ่งตัวเอง ลำบากต้องมีภาระดูแลทั้งลูกดูแลทั้งครอบครัว เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็นผู้หญิงสตรองเนาะ หนักหนาสาหัสหาทางออกไม่ได้เงินเดือนไม่พอ ก็ลองดูไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อถึงขนาดนั้นเชื่อใจก็เข้ามาเขาก็ยังได้กันอยู่เนาะตามนั้นค่ะ โทรมานะ อ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้สม ความปรารถนาเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีทองของพี่น้องร่ำรวยทุกท่าน เข้ามาเป็น VIP ขอให้ร่ำรวยหยิบเงินก้อนใหญ่เงินล้านนะคะเป็นเศรษฐีใหม่ด้วยกัน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ